คนทำกิน Channel สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปวิดีโอแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่ม ชาเขียวบ๊วยโซดา ครับผม ส่วนผสมและวิธีการทำนะครับ ใช้ใบชาตรามือนะครับ2ช้อนโต๊ะครับ เราจะใช้วันนี้ผมใช้เครื่องกลั่น น้ำกาแฟนะครับในการกลั่นน้ำชาเขียวนะครับ ชาเขียวที่เราใช้ก็ประมาณ 40 ml นะครับ ใช้บ๊วย2ลูกครับ แล้วก็เติมน้ำของน้ำบ๊วยลงไปนิดนึงนะครับ ใส่น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะครับ ใช้ช้อนนะครับบดบ๊วยเข้ากับน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็น้ำชาเขียวครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำโซดาลงไปนะครับ ค่อยๆเทน้ำโซดาลงไปนะครับ จนเต็มแก้วชงนะครับ วันนี้ผมจะใช้แก้ว 18 ออนซ์นะครับ ตักน้ำแข็งนะครับจนพูนแก้วเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เทน้ำชาที่เราได้ลงไปครับ สังเกตว่าน้ำชาจะยังไม่เต็มแก้วนะครับแล้วก็ปิดฝาครับแล้วก็เติมน้ำโซดาเข้าไปด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเมนูที่ทำง่ายๆนะครับดับกระหายนะครับ ชาเขียวบ๊วยโซดานะครับ เป็นภาคต่อจากชาเขียวมะนาวโซดานะครับ ซึ่งเราเปลี่ยนความเปรี้ยวของมะนาวเป็นความเค็มของบ๊วยแทนนะครับผสมกับกลิ่นหอมของชาเขียวนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆของทางคนทำกิน Channel นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนลองเอาส่วนผสมนี้ไปลองทำดูแล้วรสชาติเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกได้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ